ต่อไปนะคะเป็นการกำหนดคุณสมบัติของชั้นข้อมูลหรือ Layer Properties นะคะ การกำหนดคุณสมบัติชั้นข้อมูลเป็นการปรับแต่งเปลี่ยนรูปแบบสัญลักษณ์สีขนาดเส้น รูปแบบตัวอักษรของแต่ละชั้นข้อมูลนะคะ ซึ่งสามารถทำได้ดังนี้นะคะ คลิกขวา คลิกขวาที่ตัวชั้นข้อมูลนะคะ เสร็จแล้วกดคุณสมบัตินะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างคุณสมบัติชั้นข้อมูลขึ้นมานะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือการดับเบิลคลิกไปที่ชั้นข้อมูลนะคะ ก็จะปรากฏหน้าต่างคุณสมบัติชั้นข้อมูลขึ้นมาเช่นเดียวกันนะคะสำหรับแถบคำสั่งที่ใช้งานบ่อยก็คือแถบคำสั่งนี้นะคะ ทั่วไปรูปแบบแล้วก็ตัวอักษรนะคะ เราจะมาดูกันที่แถบคำสั่งทั่วไปก่อนนะคะ ตรงนี้จะเป็นปรากฏชื่อชั้นข้อมูลนะคะ แล้วก็จะมี Data Source Encoding ซึ่งตรงนี้การเข้ารหัสจะเป็น ยู ที เอฟ แปด นะคะ แล้วก็จะมีค่าระบบพิกัดให้ ตัวนี้ก็จะเป็น สามสองหกสี่เจ็ด หรือ ยู ที เอ็ม โซน สี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ส่วนต่อไปรูปแบบนะคะ สามารถกำหนดสีให้ได้ กำหนดสีของฟีเจอร์ กำหนดเส้นขอบ ความกว้างของเส้นขอบได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น เราจะเปลี่ยนตรงนี้นะคะ ให้เป็นสีฟ้า แล้วก็เปลี่ยนเส้นขอบให้เป็นสีเขียวนะคะ เสร็จแล้วกดโอเค อาจจะทำเส้นขอบให้กว้างขึ้นนะคะ ลองกด Apply ดูนะคะ อ่า ก็จะขึ้นมาเป็นสีของการเลือกของเรานะคะ ซึ่งก็คือจะเป็นสีฟ้าและสีเขียวนะคะ ต่อไปถ้าหากเราต้องการที่จะทำให้โปร่งสีนะคะ ไม่มีแปรงให้เห็นแต่เส้นนะคะ ก็กดไม่มีแปรงเสร็จแล้วก็กด Apply ดูนะคะ ลองมาดู ปกติแล้วจะโชว์ตัวอย่างการเลือกอยู่ตรงมุมซ้ายบนนะคะ สีเส้นก็ลักษณะของเส้นก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นเดียวกัน จะเอาเส้นปะหรือเส้นทึบนะคะ เสร็จแล้วก็กด Apply ดูก็จะแสดงผลของการเลือกอยู่ตรงนี้นะคะ นอกจากนี้ยังมี transparency นะคะ หรือความโปร่งแสงของชั้นข้อมูลนะคะ ความโปร่งแสงของชั้นข้อมูลนะคะ สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ จากตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถบตัวอักษรนะคะ สามารถแสดงตัวอักษรหรือชื่อนะคะ ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีจะให้แสดงในส่วนไหน เช่น ยกตัวอย่างจะให้แสดงชื่อ name ลองกด apply ดูนะคะ ก็จะขึ้นชื่อ อ่า ตรงนี้ยังเป็นภาษา ที่ไม่ใช่ภาษาไทยอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนกันนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะกำหนดการเปลี่ยนภาษานะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าหากว่าเข้าแล้วระบบไม่สามารถอ่านได้ ลองเปลี่ยนจาก ยู ที เอฟ แปด เป็น System นะคะ แล้วกด Apply ดูนะคะ ภาษาไทยมาแล้วนะคะ โอเค สำหรับการกำหนดคุณสมบัติชั้นข้อมูลก็มีรายละเอียดตาม นี้นะคะ